สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า วันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันอังคารที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้หยิบยกเอาเรื่องราวของกฎหมายที่ดินเอามาคุยกันอีกสักรอบหนึ่ง ใช้พาดหัวคอลัมน์ว่าอย่างนี้ครับว่าจระเข้ฟาดหางเข้าปลายคางลิ้วล้อทักษิณ เกิดอะไรขึ้น สารส้มซึ่งเป็นนามปากกาของผู้ที่เขียนคอลัมน์วันนี้เนี่ยนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับบอกว่าลูกสมุนบริวารของนักโทษหนีคดีทุจริตในพรรคเพื่อไทยเนี่ย พยายามที่จะออกมาปั่นหัวคนในสังคม พยายามที่จะปั่นกระแสขายชาติในโลกออนไลน์กันยกใหญ่เลยนะครับกรณีที่รัฐบาลให้คนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสี่ประเภทสามารถที่จะซื้อที่ดินเพื่ออยู่อาศัยได้ไม่เกินหนึ่งไร่ในประเทศไทย เรื่องนี้เนี่ยนะครับ คุณทิพานันท์สิริชนะซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วก็ตอบโต้อย่างชัดเจนเลยนะครับมีการขีดเส้นแบ่งระหว่างนายกขายชาติกับคำว่านายกที่กอบกู้ชาติจากนายกที่ขายชาติ สองคำนะครับคำแรกคือคำว่านายกขายชาติเฉยๆนี่แหละครับกับอีกคำหนึ่งคือคำว่านายกที่กอบกู้ชาติจากนายกที่ขายชาติ สารส้มบอกว่าควรครับที่ผู้สนใจเนี่ยจะได้พิจารณาข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ก่อนที่จะตกเป็นจิ้งหรีดให้ลิ้วล้อคนโกงเขาปั่นหัวเอานะครับ ประการที่หนึ่งครับ ร่างกฎกระทรวงเรื่องการซื้อขายที่ดินของคนต่างด้าวเนี่ยมันมีใช้อยู่แล้วนะครับมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในยุคของรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีชื่อว่าทักษิณชินวัตรนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ายุคนี้เนี่ยเขาปรับปรุงกฎเกณฑ์ปรับปรุงเงื่อนไขเพื่อให้มันสอดคล้องและก็เหมาะสมยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนี่เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ คุณทิพานันท์เนี่ยบอกว่าในยุคนี้ที่บอกว่าให้สิทธิ์คนต่างด้าวถือครองที่ดินหนึ่งไร่เนี่ยมันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่นะครับคือว่าต้องเป็นคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสี่ประเภทด้วยกันและต้องได้รับวีซ่าพำนักระยะยาวนะครับ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า แอล ที อาร์ Visa เท่านั้นด้วยนะครับ สี่กลุ่มนี้คืออะไรบ้างหนึ่งคือกลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูงคือมีทรัพย์สินอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็เอาสามสิบแปดคูณเข้าไปกันแล้วกัน ต้องมีรายได้ส่วนบุคคลขั้นต่ำ แปดหมื่น เหรียญสหรัฐต่อปีหรือว่าปีละ แปดหมื่น เหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เอาสามสิบแปดคูณเข้าไปกันแล้วกัน ยังไม่พอครับอีกเงื่อนไขหนึ่งคือในช่วงสองปีมานี้เนี่ยนะครับ จะต้องมีการลงทุนในประเทศไทยอย่างน้อย ห้าแสน เหรียญสหรัฐอเมริกา คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่เอาสามสิบแปดคูณเข้าไปกันแล้วกันนะครับนี่เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองครับเป็นกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศคือจะต้องมีอายุขั้นต่ำคือห้าสิบปีขึ้นไปนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็คงจะรับเงินบำนาญแล้วก็มีรายได้ส่วนบุคคลเนี่ยปีหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับหรือว่ามีรายได้ส่วนบุคคล ไม่ต่ำกว่า ปีละ สี่หมื่น เหรียญสหรัฐและต้องมีการลงทุนในประเทศไทยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ น้อยไหมครับคุณผู้ฟังครับเอาสามสิบแปดคูณตัวเลขทั้งหมดนี่แหละครับคูณเข้าไปครับนี่เป็นกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทยเรา คือคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องมีรายได้ส่วนบุคคลไม่ต่ำกว่าปีละ แปดหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ และในช่วงสองปีมานี้เนี่ย จะต้องมีรายได้ส่วนบุคคลไม่ต่ำกว่า ปีละ สี่หมื่น เหรียญสหรัฐและต้องจบการศึกษาระดับปริญญาโทขึ้นไปหรือครอบครองทรัพย์สินทางปัญญาหรือว่าได้รับเงินทุนซีรีส์ A ในธุรกิจ มูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับ หรืออาจจะทำงานในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็ได้หรือบริษัทที่มีรายได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐภายในช่วงเวลาสามปีที่ผ่านมานี้และก็ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานไม่ต่ำกว่าห้าปีอีกต่างหากนี่เป็นกลุ่มที่สามยากไหมครับ กลุ่มที่สี่ครับเป็นกลุ่มผู้ที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ คนกลุ่มนี้ต้องมีรายได้ ปีปีหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่า แปดหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับ ในช่วงสองปีมานี้ ต้องมีสัญญาจ้างทำงานมีทักษะเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเป้าหมายด้วยนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ทำงานไม่ต่ำกว่าห้าปี ทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งสี่กลุ่มเนี่ยสำคัญที่สุดคือต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม ตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมือง และที่สำคัญคือต้องมีกรมธรรม์ประกันสุขภาพคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลในประเทศไทยมูลค่าไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐอีกต่างหาก นี่เป็นประการที่สองนะครับประการที่สามครับรองโฆษกทิพานันเนี่ยยืนยันครับบอกว่าจากหลักเกณฑ์ที่เข้มงวดที่ต้องเป็น แอล ที อาร์ วีซ่าก่อนจะมีที่ดินเนี่ยนะครับ ก็เลยมีการลดเงื่อนไขระยะเวลาในการลงทุนลงจากเดิมห้าปีก็เหลือสามปีเพื่อจูงใจบุคคลที่มีศักยภาพสูงจริงๆทั้งสี่ประเภทเท่านั้นแหละครับให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทยไม่ได้ลดเพื่อให้คนต่างด้าวซื้อที่ดินได้ง่ายขึ้นไม่ใช่นะครับแต่เครื่องมือเหล่านี้เนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือในการคัดกรองคนที่มีคุณภาพเท่านั้นที่จะเข้าสู่ประเทศไทยเราพร้อมกับเงินลงทุนสี่สิบล้านบาทขั้นต่ำและถ้าหากว่าผิดเงื่อนไขในรายละเอียดที่กำหนดเนี่ย จะต้องมีการขายที่ดินคืนด้วยนะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้นะครับเขาจะนำเอาเม็ดเงินเข้าประเทศ แน่นอนพอเขาเข้ามาอยู่ปุ๊บมันก็ต้องเกิดการจับจ่ายใช้สอยขึ้นภายในประเทศมากขึ้น และเพิ่มการกระจายรายได้ด้วยเป็นผลดีต่อผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องสามารถที่จะสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องให้กับคนไทยในทุกกิจกรรมที่คนกลุ่มนี้พำนักอยู่ เรียกว่ามีศักยภาพถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนไทยแล้วก็จะส่งผลให้เกิดการลงทุนมากขึ้นและเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในที่สุดนั่นแหละครับนี่เป็นประการที่สาม ประการที่สี่ครับ กรณีพรรคเพื่อไทยได้ออกแถลงการบอกว่าเนื้อหาของกฎกระทรวงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรื่องเดียวกันเนี่ยมีเนื้อหาที่เข้มงวดแล้วก็กำหนดเงื่อนไขที่คนต่างด้าวซื้อที่ดินได้ยากกว่าเนี่ย คุณทิพานันตอบกลับทันทีครับบอกว่าไม่เป็นความจริงเลย เพราะว่ากฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยอนุญาตให้คนต่างด้าวทุกคนนะครับ มีเงิน สี่สิบ ล้านบาทก็ซื้อที่ดินได้แล้วนะครับแต่ร่างกฎกระทรวงปี หกห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่างใหม่เนี่ย อนุญาตให้เฉพาะคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงใน สี่ ประเภทที่ได้รับวีซ่าพำนักระยะยาวหรือว่า แอล ที อาร์ วีซ่าเท่านั้นนะครับ คนต่างด้าว ที่มีศักยภาพสูง สี่ ประเภทไม่ใช่ใครก็ได้นะครับ และก็ต้องมีวีซ่าพำนักระยะยาวเท่านั้นไม่ใช่มาเดินเข้ามาในประเทศไทยเอาเงิน สี่สิบ ล้านเข้ามาแล้วก็ไปซื้อที่ดินได้เลยไม่ใช่ และนอกจากนี้ครับสารส้มยังบอกว่ารัฐบาลเนี่ย ได้ถามความเห็นไปหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับอย่างเช่นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ยืนยันวิเคราะห์มาแล้วว่าหลักการในร่างกฎกระทรวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย จะไม่ส่งผลต่อเสถียรภาพระบบเศรษฐกิจทางการเงิน ทั้งเรื่องของการกระตุ้นให้เกิดการเก็งกำไรในตลาดอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ไม่ไปเพิ่มแรงกดดันให้ราคาอสังหาริมทรัพย์โดยภาพรวมต้องปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใด อีกทั้งที่ดินที่อนุญาตให้ซื้อเนี่ยก็เป็นที่ดินที่มีพื้นที่กำหนดเอาไว้ชัดเจนนะครับไม่ใช่หว่านไปทั่ว ลักษณะการกระตุ้นและจูงใจต่างชาติเข้ามาลงทุนแบบนี้เนี่ยในต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งสิทธิประโยชน์ของแต่ละที่ก็แตกต่างกันออกไปแล้วครับหลายประเทศก็จูงใจนักลงทุนสามารถที่จะขอถือสิทธิ์การพำนักอาศัยถาวรจนเป็นพลเมืองของประเทศนั้นเลยก็ได้ คุณทิพานันบอกว่าอย่างนี้นะครับ ประการที่ห้าครับรองโฆษกทิพานันเนี่ยนะครับยังจระเข้ฟาดหางเข้าปลายคางลิ้วล้อทักษิณอีกต่างหากนะครับเธอบอกว่าอย่างนี้ครับ เธอบอกว่าสิ่งที่สังคมสงสัยก็คือกฎกระทรวงนี้ มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลเพื่อไทย และที่พรรคเพื่อไทยอ้างว่ากฎกระทรวงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ออกมาเพราะผลกระทบจากวิกฤตต้มยำกุ้งและการชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นั้น คุณทิพานันตั้งข้อสงสัยอย่างนี้ครับบอกว่าถ้าหากว่าเป็นไปตามคำกล่าวอ้างจริงเนี่ยเหตุการณ์นี้มันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย ทำไมไม่เคยให้ความสำคัญในการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงเลยล่ะ แก้ไขกฎกระทรวงเรื่องการถือครองที่ดินในช่วงที่ผ่านมาเลยล่ะทั้งที่ในช่วงนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็มีโอกาสเพราะเป็นรัฐบาลอยู่ด้วยแต่วันนี้กลับมาบอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะแก้ให้ดีกว่านี้ ตรงกันข้ามครับ สิ่งที่ประชาชนเห็นในช่วงนั้นเนี่ยมันคือพรรคเพื่อไทยกลับมีพฤติกรรมที่หมกมุ่นให้ความสำคัญกับการแก้ไขพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยซะมากกว่า คุณทิพานันท์บอกว่าตรงกันข้ามกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์พิจารณาแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายปรับปรุงกฎระเบียบให้ทันสมัยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอย่างรัดกุมและเพื่อประโยชน์ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเสมอกัน แล้วก็ยังเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ที่บัญญัติให้รัฐยกเลิกหรือว่าปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสภาพการหรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตหรือการประกอบอาชีพโดยไม่ชักช้าเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่ประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทิพานันท์บอกว่าขอให้ประชาชนทุกคนเชื่อมั่นได้ เพราะว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติเสมอมาไม่เคยมีนโยบายขายชาติ ไม่เคยมีการเอื้อประโยชน์ให้ต่างชาติเพื่อผลประโยชน์ใดๆรัฐบาลนี้มีแต่ทำประโยชน์ให้กับคนไทยรัฐบาลนี้มีแต่พัฒนาหารายได้รัฐบาลนี้มีแต่การฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาวะวิกฤตและรัฐบาลนี้พร้อม ที่จะมุ่งจัดสรรที่ดินและคืนสิทธิที่ดินทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกรและรัฐบาลนี้ยังจะเดินหน้าสร้างโครงการที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มอย่างเสมอภาคโดยไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณทิพานันท์ก็เลยบอกว่าอยากจะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปทำความเข้าใจสมัย ว่าพลเอกประยุทธ์คือนายกรัฐมนตรีที่กอบกู้ชาติมาจากนายกขายชาติ อันมีพฤติการเช่นนั้นเช่นการฮั้วต่างชาติโครงการรับจำนำข้าวจนชาวนาไทยต้องเสียชีวิตและทรัพย์สิน โกงบ้านเอื้ออาทรจนประชาชนไม่มีที่อยู่ อนุมัติ เอ็กซิมแบงก์ ปล่อยกู้เมียนมาโดยมีอัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าต้นทุนไอ้ตรงนี้ต่างหากคือนิยามของคำว่านายกขายชาติ นี่เป็นคำพูดของคุณทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ สารส้มปิดท้ายสั้นๆครับบอกว่าโอ้ย จระเข้ฟาดหางเลยน็อกครับ